สวัสดีค่ะ วันนี้เหมียวก็จะมาบอกนะคะว่าผู้ที่ได้รับเงิน หมื่น บาทจากพรรคเพื่อไทยนะคะ ก็เป็นเฟสแรกนะคะ วันที่ ยี่สิบห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ก็ เป็นผู้พิการนะคะ และก็ผู้ที่ถือบัตรคนจน บัตรสวัสดิการนะคะ ผู้สูงอายุที่เป็นผู้พิการ หรือผู้สูงอายุที่ถือบัตรสวัสดิการนะคะ ได้นะคะ ได้รับนะคะ ส่วนผู้สูงอายุที่ไม่ใช่ผู้พิการและไม่มีบัตรสวัสดิการ ยังไม่ได้รับนะคะ ถือว่าไม่ใช่กลุ่มเปราะบางนะคะ ก็ต้องรอ รอให้เสร็จสิ้นเฟสนี้ไปก่อนนะคะ เพื่อจะได้ไม่สับสนกันนะคะ รัฐบาลเขาจะจัดตามหมวดหมู่ไปของเขานะคะ ก็ต้องต้องรอหน่อยนะจ๊ะ ก็วันที่ ยี่สิบห้า ถึงวันที่ถึงวันที่ สามสิบ นะคะ ก็เรียงตามเลขท้ายบัตรประชาชนด้านหน้านะคะ ตามที่รัฐบาลเขาประกาศนะคะ เหมียวก็จะไม่ไม่บอกซ้ำเพราะเหมียวก็จำไม่ค่อยได้เหมือนกันนะคะ <laughs> ประมาณนั้นนะคะ ก็มาอธิบายประมาณนี้นะคะ เพราะว่าในตอตอเนี่ยผู้สูงอายุก็เป็นเพื่อนกับเหมียวค่อนข้างเยอะนะคะ เพราะว่าเราก็คอเดียวกันนะเพลงลูกกรุงเราชอบฟังเหมือนกันนะคะ ประมาณนี้นะคะ ก็เลยมีเพื่อนเป็นผู้สูงอายุเยอะพอสมควรนะคะ ก็เผื่อจะไม่เข้าใจกันอย่างแม่เหมียวเนี่ยก็ไม่ค่อยเข้าใจเหมียวอธิบายแบบเหนื่อยมากเหนื่อยเหนื่อยเลยนะคะ <laughs> ก็ประมาณนี้เหมียวก็เลยคิดว่าคนอื่นก็คงจะ อาจจะสับสนบ้างเหมือนกัน ก็เลยมาทำเป็นคลิปวิดีโอดีกว่านะคะ จะได้เข้าใจกันง่าย ๆนะคะ ผู้ที่มีบัตรสวัสดิการและเป็นผู้พิการนั่นแหละคือได้รับนะคะ ส่วนผู้ที่ไม่มีบัตรสวัสดิการไม่ใช่ผู้พิการนะคะ เป็นผู้สูงอายุเฉยๆ เป็นบุคคลธรรมดาเฉยๆนะคะ รอเฟสสองนะคะ ก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ก็รอหน่อยนะคะ ก็มาบอกประมาณนี้นะคะ ก็วันนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายฝากกดติดตามนู่นนี่นั่นด้วยนะคะ ในตอตอและ ใน TikTok และใน Bigo Live นะคะ ฝากด้วยนะคะ ใน YouTube ด้วยนะ